นี่ลูกปลานะครับ ผมไปกอดซื้อเขามา ตักเอาในคอกเลย เขาบอกว่าให้เลือกเอา ผมก็เลือกครับ ก็เลือกแบบรีบๆ อันนี้น่าจะ นี่ทองแดงเลยเนี่ย เลือกทองแดงครับเลือกทองแดง นี่ออก เขียวๆที่ปลายหางสียังไม่เต็มเลย ต้องขุนอีก แต่ นี่ขุนแค่คืนเดียวเองครับ เข้าท่าอยู่ครับ ดึงดังดึงดังครับ